ปาซังโอ้โหหนาวนะอากาศหิมะแถวนี้มันเย็นอะอะไรใครติดอะไรป้ายหน้าบ้านเดี๋ยวเนี่ยถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็นะไททันลิงจะตามล่าคุณตลอดไปกดด่วนป้ามันคิดว่ามันคือของจริงไหมหรือว่าไงไปเถอะไปเฮ้ย
หนาวอ่ะ ใช่ อือฮะ ของปลอม
เยี่ยม
ครับ Official.
โอเคขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยกันนะครับที่ผมไซโคนปาราเฟลแล้วก็เคียวยะคุงนี่นะครับก็อยู่เกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในบ้านของสโนว์หรือบ้านหิมะนะครับเพื่อหนีจากไททันที่มีชื่อว่าไททันลิงนี่นะครับผมนะฮะทุกคนเป็นไททันลิงที่ชอบปาก้อนหินใส่พวกชาวบ้านไม่ใช่ชาวบ้านหมายถึงว่าพวกทหารทหารอะไรนะทหารเรือไม่ใช่
เย่
หมายถึงว่าพวกนักสำรวจนี่นะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับมาทุกคนจะย้ายกันสร้างบ้านเลยครับผมนะฮะก็อย่าลืมเชียร์นะครับใครเชียร์บ้านพี่แซมอย่าลืมพิมพ์เลข1นะครับเชียร์บ้านพี่ปาพิมพ์เลข2บ้านเคียร์ยาพิมพ์เลข3แล้วกันนะครับ
เย่ เย่
เลขสองนะ
เลข1นะทุกคนนะเลข1นะครับ
เลขสองนะ
อ่า
ผมว่าหลายคนนะครับในนาทีนี้บอกเลยน่าจะไม่มีใครไม่รู้จักตัวละครที่มีชื่อว่าไททันลิงนี่นะครับทุกคนน่าจะรู้จักกันทุกคนเลยนะบอกเลยว่ามันแบบเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะโหดเลยใช่ไหมทุกคนใช่ครับเป็น
เย่
ใช่
ตัวที่ค่อนข้างจะโหดเลยนะฮะก็อย่าลืมที่กดไลค์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะฮะก็บอกเลยว่าไททันลิงเป็นตัวท่านหนึ่งที่ตอนแรกที่ผมเจอตอนแรกเขาแบบโคตรเกลียดเลยทุกคนเพราะว่าอะไรไหมเพราะมันฆ่าแบบโอ้โหมันฆ่าเอวินนะเขาทุกคนเอวินนะใช่ไหมเอวินใช่ไหมเอวิน
เออเออเออวินไหมเออวินเออวินมะ
เออวินเออวินนะทุกคนแบบโอ้โหไททันแบบเป็นนักสำรวจที่แบบเป็นทหารเป็นนักสำรวจที่ เป็นอ้าวเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกนักสำรวจใช่ไหมเป็นนักสำรวจเขาเรียกนะเป็นเขาเรียกทหารเลยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า เรือ
ทหารเรือไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรแบบนึงนะผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วแบบว่าเป็นนักสำรวจแล้วกันนะทุกคนนะเขาเป็นนักสำรวจที่แบบโหดอะทุกคนเป็นทหารที่โหดมากทุกคนแบบความคิดเขาแบบโคตรเทพอะทุกคนนะนะครับผมแบบตอนแรกผมแบบโห
ครับ เขาฉลาดนั่นเองนะครับ
ใช่ผมเห็นแล้วผมเศร้าเลยอะตอนแรกนะฮะเศร้าเลยแบบโอ้ทำไมไม่เขียวยะตายแทนวะทำไมต้องเป็นเอวินวะเอ็ดวินเออวิน
เย่เย่ เออใช่ หึ
นะฮะเดี๋ยวมัน
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนละคนพี่
เอาเราไม่ใช่เหรอ แต่อย่างน้อยอย่างคิดมากฮะอย่างน้อยเราก็มีรีวายนะครับแต่รีวายก็เกือบตายหลายรอบนะฮะรีวายกับรู้สึกว่ารีวายแต่ท่าน
ใช่ รีวายเก่งมาก
ใช่รีวายกับไททันลิงเนี่ยเกือบสู้กันหลายรอบไปใช่ไหมเอ๊ะแบบเกือบสู้กันหลายรอบมากเลยทุกคนครับนะครับเลยแบบมันเดือดแน่นอนนะครับผมก็แต่ว่าในอนิเมะมันก็จะมีจุดที่เขาสู้อยู่นะทุกคนนะผมก็ยังเห็นอยู่นะครับตอนที่เขาสู้กันนะครับแบบเป็นช็อตสุดท้ายพอดีตอนที่แบบระเบิดล้นระเบิดนะทุกคนจำได้ปะถ้าเคยดูน่าจะโอเคนะภาคสุดท้ายภาค4เลยนะทุกคนก็แต่ว่าต้องรออีกทีปีหน้านะกว่าจะได้ดูนะทุกคนเศร้าจังนะครับแต่ไททันลิงก็จริงนะผมบอกเลยนะเว้ยตอนอะไรนะอันที่ผมจะเล่าให้ฟังทุกคนครับตอนที่
ใช่
รีวายกับไททันลิงสู้กันเนี่ยกูบอกเลยว่ารีวายเนี่ยเกือบฆ่าไททันลิงได้บ่อยมากทุกคนเกือบฆ่าได้หลายรอบแล้วทุกคนแต่ว่ามันฆ่าไม่ได้จริงทุกคนนะเพราะว่าห้ามฆ่านะถ้าฆ่าไปเดี๋ยวไม่ได้ข้อมูลใช่ไหมทุกคน
ใช่ก็เลยจำใจแบบกัดฟันเพื่อที่จะหาข้อมูลต่อไปนั่นเองครับ
มันต้องฆ่าไม่ได้นะทุกคน ใช่ใช่โอ้ยรีวายบอกเลยรีวายมันไส้มานานแล้วทุกคนเพราะว่าทำไมรู้ไหมฮะเพราะว่ามันฆ่าเออร์วินนะครับไททันลิงอะนะอะไรประมาณนี้มาเรามาพูดถึงบ้านเราดีกว่ามาครับทุกคนบ้านของผมนะครับที่ผมจะสร้างนะครับจะเป็นบ้านออกแนวแบบว่าแนวค่อนข้างจะออกประสาทเลยทุกคนนะเพราะว่าเคียจะเป็นคนที่ประสาทมากเลยครับไม่ใช่
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่มันคนละภาษาพี่
ออกประสาทภาษาคนละประสาทใช่ไหมทุกคนใช่ครับโอเคในวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องออกแบบปราสาทของเรานะครับทุกคนเราทำทั้งหมด4ป้อมได้ไหม3ป้อมพอทุกคน2ป้อมพอนะป้อมนี้กับข้างๆนะแต่ว่าข้างๆผมคิดอยู่ว่าเราจะขยับไปใกล้บ้านเคียยะป้อมนึงนะครับแล้วก็ป้อมนึงไว้ตรงนี้นะอาจจะขยับไปนิดนึงครับเดี๋ยวเราค่อยก๊อปคำสั่งก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องรีบนะเราทำค่อยๆนะครับเพราะว่าเราทำคำสั่งเป็นนะครับแต่เคียยะทำไม่เป็นไงเคียยะอ่อนไงฮ่าฮ่า
อ่า
เอ้
ทุกเต็มเลย
ยพี่แซมหยามคุณเชียวยาไม่ได้
หยอกเล่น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 นะครับทุกคนก็อย่าลืมที่จะกดเชียร์ด้วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมไม่กดไลค์กดแชร์
ใช่แล้ว
เออ
ดิกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งคู่และทั้งหมดเลยครับอย่าลืมไปดู
เบอร์สองด้วยนะคะ
ใช่แล้วอย่าลืมไปดูทั้งช่อง
รับรองว่าจะทำเสาไฟฟ้าแบบไม่มีสายให้นะครับ
ทำ เดี๋ย วเป็นนายกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะก็อย่าลืมเชียร์เบอร์2นะครับจะได้แบบว่ามีเสาไฟฟ้ามีสายไม่ใช่แล้วทุกคนก็
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปดูช่องพี่ปาแล้วช่องเคียร์ด้วยกันนะครับใต้คลิปนะทุกคนนะอย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องเลยแล้วกันนะครับก็เคียร์ใกล้จะ30,000
ครับ
sub แรกพี่ปาก็ใกล้จะ300,000แล้วครับอีกไม่กี่หมื่นนะครับเนาะของเคียร์ก็อีกไม่กี่ร้อยไม่กี่พันก็ใกล้30,000แล้วคนก็อย่าลืมติดตามช่อง
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยว
เคียร์กับช่องไซโคด้วยกันนะครับเดี๋ยว
นะ
ช่องพี่ปาสิ
แล้วช่องน้องอ่ะ
นะครับพูดผิดนะฮะโอเคครับตอนนี้ผมก็เริ่มสร้างแบบว่าเป็นแบบค่อนข้างจะออกปราสาทเลยทุกคนดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนเป็นเสาแบบข้างปราสาทอ่ะนี่ทุกคนเฮ้ยเท่อะทุกคนเดี๋ยววางเนี่ยนะเป็นจุกจุกนี่ทุกคนประมาณนี้นะครับผมจะตั้งชื่อว่าปราสาทไอซ์แลนด์หรือน้ำแข็งแล้วกันนะครับโอ้โหน่าจะเท่มากเลยนะทุกคนนะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราขอเลื่อนปราสาทไว้ทางซ้ายหน่อยกันทุกคนครับเดี๋ยวขอเลื่อนสักครู่เฮ้เจ้าละมะแกยังอยู่บ้านฉันไม่ได้เอาไปชูชูชูนี่
ทู
ตายไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราทำการระเบิดบ้านเฮียกันทุกคนมาดูกันว่ามันจะระเบิดขนาดไหนนะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์และกด
เย่ใช่แล้วครับผมเดี๋ยว
subscribe 1 2 3ฮึบ
ไม่ได้
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นนะครับทุกคนนะฮะก็อย่าลืม ไม่ไหวแล้วมันไส้ <laughs> โอเคทุกคนมาเริ่มสร้างต่อดีกว่านะครับทุกคนต่อไปเราจะสร้างเป็นปราสาทนะทุกคนนะโอเคนะครับก็เดี๋ยวหลายคนเดี๋ยวบอกเดี๋ยวต้องเป็นคนถามได้เลยพี่
แก
แจ้งครับพี่แจ้งง้อยไปเนี่ยครับคลิปเมื่อวานนะที่ออกไปที่กี่ระยะเล่นเรียบร้อยแล้วเราคุยเรียบร้อยแล้วว่ามันคือคลิปเฉยๆนะมันคืองานนะทุกคนนะทุกคนไม่ต้องใส่นะครับ
อ้าวไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงดิแกเราเป็นแฟนกันตั้งนานแล้วดูเอ้ย
โอ้แน่
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
ฉันจะไม่ให้โอกาสอะไรง้ออีก คิดละกัน
หยอกเล่นนะทุกคนหยอกเล่นนะทุกคนนะหยอกเล่นนะครับมันแค่มุกขำๆนะทุกคนนะแต่อนาคตอาจเป็นจริงก็ได้นะ
จริงจริง จริงจริง
หยอกเล่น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 โรคจิตแล้วนะฮะโอเคต่อไปนะครับเราต้องทำเดี๋ยวผมขอเอาต้นไม้ที่ออกก่อนนะทุกคนนะเกะกะมากเลยนะครับต่อไปเราจะทำเป็นปราสาทของเราเนี่ยแล้วก็ข้างในจะเป็นบ้านทุกคนมันจะใหญ่มากๆเลยทุกคนหลังโคตรใหญ่อะโว้เลยหลังนี้ใหญ่มากใหญ่แบบมากๆเลยทุกคนก็ผมคิดว่าน่าสร้างงานนะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะสร้างง่ายหรือเปล่าทุกคนลองก็อย่าลืมที่เชียร์ผมด้วยกันนะครับอย่าลืมเชียร์เลยโคนเคียร์ยะอะไรเงี้ยนะ
จริงๆฮ่าอะไรนะ
อย่าไปเชียร์เลยครับเชียร์พี่แซมดีกว่านะทุกคนนะนะฮะโอเคนั่นเดี๋ยวผม
ให้เชียร์น้องด้วย
น่าเชียร์ป่ะนะครับจะเชียร์แค่เบอร์1เบอร์ 2พอนะฮะ
อ้าวนึกว่าเชียร์ อ้าว
เดี๋ยวเล่น
ช่วยไปเชียร์
เชียร์3คนได้เลยเชียร์3คนได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำกำแพงรอบๆก่อนแล้วกันทุกคนนี่ทุกคนบ้านผมเนี่ยบอกเลยมาไกลมากเลยทุกคนเห็นปะดูสิครับมันแบบโคตรเท่ทุกคนดูดิหรูมากๆเลยนะครับเนี่ยเราแบบมีแบบนี่ข้างในเป็นปราสาทใช่ไหมทุกคนแล้วก็แบบมีน้ำแข็งแบบเป็นบันไดขึ้นไปข้างบนด้วยโคตรเท่เลยใช่ไหมทุกคนนะฮะก็อย่าลืมเชียร์พี่แซมละกันนะครับมาเราทำตรงนี้ต่อทุกคน
เชียร์พี่ปาด้วย
ไม่พี่แซมคนเดียวพี่แซมเก่ง่มากฮ่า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 
ไม โอ้ ยร้องไห้แล้วพี่แซมเก่ง
ฉันเก่งกว่า
พี่แซมยังไม่ได้แกล้งเลยทุกคนดูดีครับพี่ปาก็ขี้ฟ้องเลยทุกคนดูดีนะโอเคตอนเราไปทำตรงนี้ทุกคนครับนี่ครับเราทำแบบประมาณนี้กันทุกคนแล้วก็เราจะปิดตรงนี้กันนะฮะเดี๋ยวเราจะมีห้องที่เป็นห้องแยกทุกคนเป็นปราสาทข้างๆด้วยนะครับทุกคนบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ผมทุ่มเทเต็มที่ในการสร้างนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับว่าดูว่าบ้านหลังที่พวกเราสร้างเนี่ยกับไททันลิงเนี่ยใครจะเทพกว่ากันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับทุกคนนะฮะดูว่าพวกเราจะชนะไททันลิงหรือเปล่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวคะแนนกันด้วยนะครับว่าคะแนนบ้านใครเนี่ยจะสวยที่สุดเองนะครับนะทุกคนก็อย่าลืมเชียร์คะแนนกันนะครับว่าแบบบ้านใครเนี่ยได้คะแนนเยอะที่สุดแล้วกันนะครับนะแบบว่าแบบเช่นทุกคนเชียร์บ้านหนึ่งใช่ไหมบ้านพี่เจก็บอกมาด้วยครับบ้านพี่เจได้กี่คะแนนนะครับอะไรประมาณนี้นะคนนะผมจะลงคะแนนแล้วก็แบบนับกันนะว่าแบบใครได้คะแนนเยอะสุดอะไรเงี้ยนะอะไรนะคะแนนน้อยสุดเหรอทุกคน
ได้ยัง
ยังแกน้อยสุดยังไงเลยขอยอฮ่าฮ่าฮ่า
ยังไม่น้อยสุดไม่
อย่าถามคนดูนะครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมจะถามทุกคนว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยโรงเรียนทุกคนเนี่ยปิดอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าเปิดอยู่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับตอนแรกเรามีหลายคนนะที่เขาแบบเขาบอกว่าหลายคนก็โรงเรียนปิดใช่ไหมเพราะว่าแบบเขาแบบประกาศปิดโรงเรียนนะครับแต่ผมก็จะประกาศสั่งปิดบ้านเขียวยะไปเลยนะผมบ้านแบบลง
เย่
ระเบิดลงหัวไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะแบบ
เออ
เดี๋ยวผมทำให้ดูนะระเบิดลงหัวเป็นยังไง
ไม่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 
บ้านที่
ไม่ไม่
คุณสร้างอยู่นะระเบิดคิดรู้ว่าระเบิดลงหัวจะเป็นยังไงนะ
ไม่เอาไม่เอาอยากรู้อยากรู้
เมื่อที่แกสร้างอยู่จะระเบิดก็ได้นะขอย่อ
ไม่เอา
เนี่ยนะอันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะนี่สำหรับบ้านผมนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการทำให้มันยืดออกมาข้างนะทุกคนก็เริ่มจากทำประมาณตรงนี้ก่อนเลยเดี๋ยวผมเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยเท่ากันเพราะฉะนั้นผมต้องทำให้เท่ากันก่อนอย่างนี้อ่ะประมาณนี้ก่อนใช่ไหมอ่ะเท่ากันใช่ไหมทุกคนไม่เท่าแค่นี้ยังไม่เท่าเลยเดี๋ยวแกมาทำอะไรแกฉันเห็นนะ
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย
แกทำอะไรบ้านฉันฉันเห็นนะ
ฉันไม่ทำอะไรเลย
แกคิดว่าฉันไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ
ไอ้เกือบมาเชียว
เฮ้ยอะไรแกจะทำอะไรบ้านฉันขอยอ
น่ากลัว
ยันพวกคนน่ากลัวมากเลยทุกคนนะก็อย่าลืมไป dislike ช่องเคียวยะนะครับเพราะเคียวยะเป็นคน
ไป
เออ
หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นเด็กๆไปจริงนะครับเด็กๆแค่ร้องไห้ภาษาญี่ปุ่นเร็ว
เรือร้องไห้
ใจใจใจ
เฮ้ยอะไรผมไม่ใช่โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำข้างๆก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับตอนนี้ผมเริ่มทำการปิดหลังคาแล้วทุกคนประมาณนี้เลยทุกคนนี่ครับบอกเลยบ้านผมเนี่ยเริ่มมีอะไรแย่ๆนะทุกคนมองไปมองมานี่บ้านผมไม่เหมือนขวดนมเลยนะทุกคนดูดิข้างๆมีที่จับนะฮะแล้วก็นี่ไปที่ดูดนมของเด็กนะฮะเหมือนเป๊ะเลยขวดนมไม่ชัดเลยฮะมองไปมองมานะทุกคนไม่ใช่นะใจเย็นนะฮะบ้านผมบอกเลยว่าแบบบ้านที่ผมไม่เคยสร้างมาก่อนเลยทุกคนก็อย่าลืมที่กดไลค์คนละ1ไลค์นะครับเพราะว่าแบบผมไม่เคยสร้างมาก่อนเลยทุกคนผมแบบมันน่าจะเท่มากเลยนะทุกคนนะนะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์ด้วยกันนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์สิ่งที่ผมพูดถามไปด้วยแล้วกันนะครับ
มันมืด
ครับ
มาก
มืดมากอาจจะไม่ไรเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวปลาให้มี night vision แน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วงนะ
เออเนี่ยน้องกำลังจะให้เลยเนี่ย
โอเคครับทุกคนมาไปครับตอนนี้บ้านแต่ละคนก็เริ่มเสร็จแล้วบ้านขยะเป็น snow golem ทุกคน snowman เดี๋ยวเวทฮะ snow แบบไอตัวที่แบบนั่นแหละ snow ที่แบบว่าใช้ pumpkin นะทุกคนแล้วก็ใช้ snow ทุกคนดูดิว่าขยะโคตรตามุตามิเลยนะฮะโอเคแต่บ้านผมก็ไม่ยอมแพ้นะครับบอกเลยบ้านผมไม่ยอมแพ้แน่นอน
กำมือ น้อง น้องเป็นผสมเอามู่
เอาน้องเป็นอะไรนะ
น้องผสมเอามู่
เอาหมูเดี๋ยวเขาปลาตอนนี้น้องของน้องปลาเป็นน้องอะไรน้องจิ้งจอกน้องแมว
น้องจิ้งจอก
บ้านของปลาเขาเป็นแบบเอ้ยดูดิทุกคนน่ารักมากเลยทุกคนดูดิเห็นไหมฮะเห็นไหมไม่เอาเห็นแค่นี้พอนะครับมันมีจิ้งจอกที่มันเป็นหิมะด้วยใช่ไหมเขียนนะที่เราเล่นกัน
เอ้ย
live stream เมื่อวานซืนนะใช่ไหมมันจะมีตัวที่มันเป็นจิ้งจอกหิมะด้วยคนโคตรเท่เลยนะฮะเมื่อกี้แมงจิ้งจอกเห่าไปทีนึงเมื่อกี้นะฮะเห็นแล้ว
เฮ้ยรู้ดิวะ
อ๋อไม่ใช่อะ โอเคครับทุกคนมาต่อนะทุกคนประมาณนี้เลยทุกคนหลังคายังไม่เสร็จนะทุกคนใจเย็นนะฮะต้องทำแบบทำวนไปเรื่อยๆทุกคนประมาณนี้เดี๋ยววนไปนะฮะประมาณนี้ชึบชึบชึบแล้วหาจุดศูนย์กลางด้วยทุกคนในการแบบทำน้ำแข็งขึ้นไปหลังคานะทุกคนนะโอเคนั่นเดี๋ยวผมขอทำหลังคาสักครู่แล้วกันนะครับเป็นไงทุกคนบ้านผมเริ่มเสร็จแล้วนะครับหลังคาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าสูงมากๆเลยทุกคนสูงมากๆเลยต่อไปเรามาทำเป็นต้นไม้ในนี้อะไรทุกคนนะเป็นต้นไม้แบบว่าเป็นต้นไม้แบบต้นไม้น้ำแข็งนะทุกคนดูว่าแบบมันจะประมาณไหนนะทุกคนเป็นสวยหรือเปล่านี่ทุกคนประมาณนี้ทุกคนต้นไม้น้ำแข็งนะฮะบอกเลยโคตรเท่นะครับประมาณนี้นี่ต้นไม้น้ำแข็งนะครับต้นไม้ไอซ์เอนี่นะครับIS
เฮ้ย
นะฮะโอเคนะครับก็อะไรกันอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ผมไม่ได้ย้ำเลยนะโอเคนะครับเฮ้ยทุกคนผมอยากตอนแรกผมคิดว่าผมจะตั้งชื่อบ้านนี้เองผมว่าเอาเป็นว่าแบบให้ทุกคนลองตั้งชื่อบ้านนี้หน่อยทุกคนนะบ้านน้ำแข็งผมชื่ออะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะอยากให้คุณดูแบบว่าเป็นคนตั้งเองนะทุกคนนะ
แต่
เอาแล้วก็ได้อ่ะ
ไอ้มันก็โอเคนะ
Ice Age I Age ไม่ใช่นะเราเล่นก็คือแฟนคุณเคียวยะก็ชื่อคุณไอซ์นะครับเลยก็แบบอาจจะมีเราเล่นนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะโอ
แอะ
หยอกล้อก
เคเดี๋ยวเรามาตกแต่ง
ั น
แบบข้างล่างเนี่ยทุกคนคิดข้างล่างเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นนะทุกคนเนี่ยทุกคนมาเราเริ่มจากวางนี่เลยทุกคนสนามเด็กเล่นของเรานะฮะข้างล่างก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับจะมีแบบชิงช้าสวรรค์ไอชิงช้าที่นั่งนะครับผมชิงช้าที่นั่งนะครับแล้วก็จะมีสไลเดอร์เดี๋ยวตรงนี้มันออกโอเคประมาณไว้ตรงนี้แล้วกันนะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มีที่ไต่ตรงนี้นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็มีที่ตรงนี้แขวนหัวตรงนี้อีกนะครับประมาณนี้เลยนะครับสนามเด็กเล่นนะผมบอกเลยว่าแบบโอ้โหบ้านของผมนี่มีทุกอย่างครบนะครับทุกคนอย่าลืมเผื่อทุกคนแบบคอมเมนต์จริงนะว่าบ้านผมชื่ออะไรทุกคนลองตั้งนะครับไอซ์เอกก็ดีเหมือนกันนะฮะ ยังไม่จบอีกอะหยอกเล่นนะครับก็อย่าลืมเป็นคนทุกคนอย่าลืมตั้งแล้วกันนะครับว่าแบบชื่อบ้านอะไรกันนะทุกคนนะโอเคต่อไปบอกว่าเราต้องมีตรงนี้นิดนึงทุกคนครับมันจะเป็นอารมณ์เหมือนเป็นหินเล็กๆกับทุกคนก้อนเล็กๆนะครับผมหาก่อนมันอยู่ไหนนะอยู่แถวๆนี่เจอแล้วครับประมาณนี้เลย stone pad นะครับวางตรงนี้เชิบประมาณนี้ครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยทุกคนนะเป็นแบบเหมาะกับสนามเด็กเล่นหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่าใครจะเล่นวะหิมะโคตรจะหนาวเลยนะทุกคนนะเห็นบ้านแล้วรู้สึกว่าเย็นเลยอะรู้สึกแบบร่างกายก็เย็นมาทันทีเลยทุกคนเห็นปะนะโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นปราสาทบ้านเราเดี๋ยวทุกคนไปตกแต่งข้างบนต่อนะฮะที่ทุกคนนะครับผมเข้ามาข้างในนะครับผมเป็นทำทั้งหมดเป็น2ชั้นนะครับผมก็ชั้นแรกประมาณนี้ชั้นแรกผมจะทำเป็นห้องนั่งเล่นแล้วกันครับตรงนี้เลยประมาณนี้ประมาณนี้ห้องนั่งเล่นนะครับมาโซฟาไปประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีชั้นหนังสือตรงฝั่งนี้นิดนึงนะฮะโอ้ยวางไม่ได้หรอติดอะทุกคนไม่เป็นไรฮะใช้เป็นอันนี้แทนได้ไหมไม่เอามันจะมี book หนึ่งที่มันสามารถวางได้นะผมหาก่อน book ไหนนะอันนี้แล้วกันได้ได้จริงเลยทุกคนประมาณนี้นะฮะนี่เลยประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนังสือเหมือนกันนะเมื่อจะวางอะไรดีทุกคนประมาณนี้นะครับเฮ้ยเป็นตู้อะไรเป็นตู้ปลานะทุกคนครับเป็นตู้ปลาคนละปลาไม่ใช่ปลาลาเฟลนะฮะคนละปลากัน
อืม
วางเป็นตู้ปลาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
เอ้
หาก่อนหาตู้ปลาปลานี่อะไร fish
แล้วเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ยเจอด้วยทุกคนไม่เอาตู้เล็กเกินอ่ะปลาตู้ปลาที่มันเป็นที่มันตู้ใหญ่อยู่มันเรียกว่าอะไรนะมันอยู่ในไหนอะตู้ปลาที่ตู้ใหญ่เก็บไว้ในตู้เย็นมันอยู่ไหนทุกคนผมหาไม่เจอตู้ที่มันใหญ่ๆอะทุกคนตู้ปลามันอยู่ในเฟอร์นิเจอร์ในไหนนะที่มันตู้ใหญ่อะปลาใหญ่ตู้ใหญ่อะเจอแล้ววางไปเลยประมาณนี้ทุกคนครับนี่ครับมีตู้ปลาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ติดไฟอย่าลืมติดไฟนะฮะติดไฟเลยครับตรงนี้ครับหนึ่งดอกหนึ่งดวงหนึ่งดอกอะไรไม่ใช่ต้นดอกไม้ครับหนึ่งตัวนี้หนึ่งดวงอีกตรงนี้หนึ่งดวงครับตรงนี้ผมคิดว่าจะเป็นทางเชื่อมนะทุกคนเชื่อมไปฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นฝั่งนี้นะครับเป็นทั้งหมด2ทางนะอันนี้จะเป็นห้องนอนตรงนี้อาจจะเป็นห้องครัวก็ได้แต่ผมค่อยปรับอีกทีหนึ่งโอเคประมาณนี้โอเคงั้นเราทำประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีตอนที่รีวิวเฟอร์นิเจอร์เลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมานะครับ
Let's go
let's go โอเคครับทุกคนครับตอนนี้บ้านของพวกเราทั้งสามคนก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วทุกคนนะนี่เลยเดี๋ยวเรามาดูแต่ละบ้านกันเลยนะครับมาดูบ้านผมก่อนเลยดีกว่าทุกคนนี่บ้านผมก็จะบอกออกแบบ
เย่ Let's go Let's go
ออกสไตล์แบบปราสาทเลยทุกคนเห็นปะดูดิ
ว้า
ปราสาทเลยด้วยทุกคน
อุตส่าห์ว่ะ
วสวย
นะฮะ แน่นอนถ้าทุกคนไปดูเลยนะครับข้างในก็จะมีเกี่ยวกับแบบเป็นต้นไม้น้ำแข็งนะครับแล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นนะครับตรงนี้เลยใช่แล้วสนามเด็กเล่นนะครับ
ของเล่น วู้ฮู้
ให้แพนด้าเล่นนะครับทุกคนตามมา
ใช่แล้ว
ขึ้นมานี่ครับ
เฮ้ยนั่งไม่ได้อ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นปราสาทกันทุกคนครับขึ้นมาขึ้นมาบินไปเลยก็ได้บินไปเลย
อุ้ย
บินขึ้นมาเลยครับเนี่ยผมพอเข้าปราสาทมานะครับพอเข้ามาเป็นไงทุกคนดูเห็นไหม
โอ้ขึ้นลำบากแท้
เค
นี่คือห้อง
โอเคละ
สวย
นี่คือห้องนั่งเล่นนะครับก็จะมีเป็นตู้ปลานะครับแล้วก็มีทีวีมีหนังสือให้เราดูตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ชั้นสองทุกคนชั้นสองก็นี่จะมีเป็นห้องอะไรนะมีเกี่ยวกับห้องครัวนะที่สามารถใช้ทุกอย่างเลยตรงนี้นะครับ
อือหือ อัพ ว้าว
แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นห้องน้ำตรงนี้นะครับโซนห้องน้ำตรงนี้เลย
ค่ะ
ไม่พลาดไปนิดนึงนี่ตรงนี้เลยนะครับ
ในห้องน้ำ
เดี๋ยวผมมายืนที่ห้องน้ำ
ห้องน้ำจะมีโซนแห้งโซนเปียกประมาณนี้เลยนะครับนะ
อุ้ยดูดิบ้านทุกคนเขากว้างอ่ะบ้านเขา
ใช่
ใช่
บอะ
แล้วก็มาดูบ้านตอนนี้จะเป็นห้องนอนห้องนอนก็จะเล็กนิดนึงนะครับเป็นแบบมินิมอลนะฮะจะมีเตียงนอนธรรมดากับมีทีวีให้นอนประมาณนี้เอ้ยดีทีวีดู
โอเค นอนละ
วันนี้ทุกคนครับก็ประมาณนี้สำหรับบ้านผมนะฮะ
มี ทีวีบ้านพี่ไว้นอนเนาะก็ประมาณนี้แหละ
จะเน้นแบบว่าเน้นสวยความสวยข้างนอกไงนะครับประมาณนี้เลยนะทุกคนนะเป็นปราสาทน้ำแข็งนะครับต่อไปป้าปาไหม
อ่าฮะ ค่ะ
โอ้โหครับป้าปาดิ
เราแพ้แล้ว
รับไม่ได้รับไม่ได้
เราไม่ได้
เล่นโอเคมาไหนมารีวิวหน่อยครับนี่ทุกคนดิเป็นจิ้งจอกใช่ไหมลักษณะ
ก็คือรอบบ้านใช่ก็คือจิ้งจอกในเมือง
โคตรเท่ทุกคนดูดิ
โอ้
หิมะ
เดี๋ยว
สวยมากทุกคนไหนปารีวิวหน่อยครับ
อ่ะ เข้ามาข้างในบ้านนะคะขวามือเนี่ยเราก็จะเจอห้องครัวเลยห้องครัวเล็กๆนะคะสามารถใช่ติดกันเลยแล้วก็คือตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะก็คือเป็นห้องน้ำ
อ๋อห้องครัวกับห้องรับแขกนี่ติดกันเลยเนาะ สวยมากเลยทุกคนดูดิ มินิมอลมากเลย ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องครัวเนาะ ใหญ่เพราะอ่าง
<chuckles> น่า คือแบบว่าเวลาเราปลดปล่อยหรืออะไรเนี่ยควรที่จะทำให้ห้องน้ำดู
ว่ะ ดูดีสุด
น่าเข้านะคะโอเค
สวยมากเลย
บ้าน
อันนี้ก็จะเป็น
ทุกคน
เขามีห้องเนี้ย
โอเคห้องน้ำใหญ่ห้องครัวเอ้ยห้องน้ำใหญ่ห้องนอน
ห้องนอน เอ้ย
ไปนอนในห้องน้ำดีกว่า
ไม่ใช่อันนี้ห้องนอนก็คือสำหรับอยู่คนเดียวไงมินิมอลนะคะแล้วก็มีตู้เก็บเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้
เอ้ยเตียงผู้ป่วยเนี่ย สวยทุกคนดิ
ไม่มีถังเนาะ
าด้วย
อ๋อมีตู้เพิ่งเห็นตรงนี้พี่ว่านะตู้บ้านป่านี่เป็นแบบสำหรับผู้หญิงนะอยู่ได้สบายเลยทุกคน
ใช่อันนี้ก็เปิด ใช่
ต่อไปตัวบ้านเกียร์ทุกคนครับว้าว ทำไมแขนดูผอมแห้งยัง
ก็สนุก
เออวะทำไมแขนฝั่งนี้มันดูแปลกๆวะ
เอ้ยสโนร้องไห้
รู้สึกสงสารคุณเคียวยาวอ่ะแป๊บนึงนะ
มาดูปาสโนร้องไห้ปาตังปาสโนร้องไห้เฮ้ยแกบ้านคุณมีสโนแล้วมาดู
เดี๋ยว ไหน
ฮะไหน
แกดูข้างล่างดูข้างล่างดูใต้เท้าดูใต้เท้านี่พลังพิเศษปาคือหลีดิโกเลยแต่ก็เป็นหิมะ
อุ้ยมีมะ
ไหนมาดูมาข้างในเคียกัน
เอ้ย
คลิปมันนานนะทุกคนว้าวกว้างนะเนี่ยเคีย
ข้างในกัน เงี้ย
สวยว่ะ
ว้าว
อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นเนาะนั่งเล่นดูดิครับมีขวดเหล้าขวดเบียร์ด้วยคนเดี๋ยวที่ใส่ไม่ดีนะ
ห้องอะไร เนี่ยโค้ก
ก็คือดูที่จุด
อ๋อโค้ก
special คือบันไดขึ้นไปห้องบนสิใช่
สวยอ่ะ ชั้นสองเป็นห้องครัวทุกคน
คือแบบมันเป็นจุดเด่นในบ้านเลยอ่ะสวยมาก
ว้าวเฮ้ยมีใครปิ้งอะไรด้วยเฮ้ยเอาปิ้งได้ด้วยเหรอ
อุ้ย เฮ้ยมีเสียงอ้าวมีเสียงด้วยเหรอ
อ้าว
อ้าว
เสียงดังอ๋อ
อ้าว
อ้าว
ใช่ไหมครับมันปิ้งเบคอนอยู่ทุกคนโอเคชั้นสองประมาณนี้นะชั้นสามนะครับชั้นสามว้าวเป็นห้องนอนทุกคนดูดิสีส้มสวยมากเลยทุกคน
โอเคไป
ว้าวอันนี้คือแบบว่าตรงนี้คงเป็นหัวของพัมกินนะ
สวยนะฮะโอเค ใช่พัมคินครับผมโอเคก็บ้านขยะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเอาชีวิตรอด24ชั่วโมงเนี่ยทุกคนไป
แผ่นแล้ว
let's go
go
ตอนนี้24ชั่วโมงได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อม
ไปดูกันว่าไททันมายาทุกคนว้าวว่าไงไททัน
โอ้มาแล้ว
หน้าตาเหมือนลิงชิมแปนซีแถวบ้านเขียวเลยทุกคนฆ่ามัน
เอา ไปก่อนได้เปรียบไปก่อนได้เปรียบไปก่อนได้เปรียบ
เคแต่หนึ่งครับทุกคนแต่หนึ่งครับ ครับเราสามารถใช้บ้านปลาในการโหสลิงได้ด้วยมาเค
สวย
เร็ว
โอเคจอดโอเคทุกคนผมหิวมากเดี๋ยวเลื่อนไปเพิ่มต้องขึ้นไปทำกับข้าวก่อนทุกคนขึ้นไป
เนี่ย
ไปด้วย
วน อ้าวโอเคคุณไปกินบ้านผมอ่ะขึ้นไปแล้ว
แต่ บ้านผมไม่ได้ผมบ้านผมมีอาหาร
กินข้าวด้วยกันจะได้อร่อย
บ้านผมมีอาหารแล้วทุกคนมาเร็วป้าหิวบ้าเดี๋ยวเอาขนมปังไปกินเอามีขนมปังด้วยทุกคนต้องปิ้งขนมปังก่อนปิ้งก่อนชับชับแล้วก็อะไรทุกคนปิ้งไว้
มาให้เราด้วย
ปิ้งไว้มันปิ้งไม่ได้มันกดคลิกขวาไม่ได้อะทุกคน
แล้วผมเลือก คือหัวใจ
ฮะ
เลือกคือหัวใจ
ใครถามหลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่น
อย่านะอย่าตีนะ
นี่แหละ
ฉัน
นี่แหละ
ตีแกได้ไหมเคีย
อย่านะฉันจะ
เรียบร้อยครับโอเคเรียบร้อยแค่นี้เอานี่ไป
น้องฆ่าไททันได้3 ตัวแล้ว
ครับผมฝากอ่ะคุณเอาไปกินด้วยแล้วก็ฝากให้ปลาด้วยเคียอ่ะ
ครับ
ไปกินก่อนปลาเดี๋ยวพี่ไปช่วยนะปลาซังเดี๋ยวผมเผาผมย่างอาหารไปด้วยนะทุกคนครับชะลอ24ชั่วโมงได้ต้องมีอาหารเอ้ยได้ไปแล้วนิดนึงสวยงามโอเคครับทุกคนพร้อมไหมฮะชักดาบ
ปลานี่ปลา
กินครับ
นี่ เราจะไปฆ่าพวกไททันกันทุกคนครับ
ต่อ
บ๊ายบาย
อ้าว
ปาตาทำไมอ่ะเอาปาใส่ชุดเพชรเหรอเอาข้ามไปเร็ว ฮึบเฮ้ยผมช่วยแล้วแกโดนตำรวจลุยฮึบ
เฮลมี่
ฮึบฮึบ
เฮ้ย
ตาหนึ่งแค่ตาหนึ่งฮึบ
ตาย
แค่ตายไม่เป็นไรแค่ตายเกินมาได้ตายเกินมาได้แค่เรามีคนละหนึ่งชีวิตครับทุกคน
ยิงธนูแถวบ้านพี่แซมน่ะ มีจุดยิงธนูแถวบ้านพี่แซมโคตรดีเลย
ไหนบาอยู่ไหนข้างบนเหรอสวยงามบาตัง
อยู่แถวบ้านเลย
ที่ปล่อยแก๊สทุกคนครับปล่อยแก๊สปล่อยแก๊สนี่ปล่อยแก๊สทุกคนครับ
แซมน่าจะคอยยิง support พี่
นี่ทุกคนผมจะนี่ถอดสามารถถอดผ้าคลุมได้ทุกคนนี่ใส่ผ้าคลุมมาสบอกไปหน่อยเฮ้ยหมอปลาอยู่นู่น
โอเค
อาตังโย
มาแล้ว
โย่
ใครเข้ามาอีกแล้วคนละตัวไปช่วยข้าคนละตัวกันตัวเดียวแต่หนึ่งทุกคนครับหาผมอยู่ไหน
ว่าผม
กินอาหารด้วย
หมดตดละผมหมดตด
ตายแล้ว
ตดไอ้เหี้ยผมตดเข้ามาอีกแล้วมาดิคิดว่าเป็นแต่ท่านลิงแล้วเก่าเหรอฮะ
อ๋อ คอมโบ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 ี่
น ผมคือรีวายทุกคนครับผมคือรีวายนะฆ่ามัน
ไปเล่นไปเล่น
ได้เหรอเดี๋ยวช่วยยิง
ผมไหวแล้วผมไหวแล้วจะกัดผมจะกัดดู
เฮ้ยเราเกี่ยวใจเราเกี่ยวใจเราเกี่ยวใจเอ้ยทำไมตัวนี้มือจังวะผมเหลือสามหัวใจแค่ผมจะตายหมดยังบ้าซ้ำหมด
แล้ว
ไหวไหม
ยังสมาบ้าหมดยัง
ฮะยังมีอยู่ข้างหลังอ่ะแล้วก็แถวบ้านน้องอีก
ได้พี่ไปช่วย
ไปไป ตดตด
แล้วก็ นี่อ่ะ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 
เกาเกา
โอ้ยผมโดนมันจะกินผม
เกา เกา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 
เหลือสองหัวใจเหลือสองหัวใจไปหนึ่งหยุดก่อน stop ก่อนเอาไม่เหลือสองหัวใจ
โอเคเดี๋ยวเขาช่วยยิง support คุณเคียวยะก่อนละกัน
ยิงเคียยาใช่ไหม
ยิงเดี๋ยว
ยิง
อ๋อยิงทั้งหมดเฮ้ยเจอแล้วนี่ไต่หน้ามันไต่หน้ามันไต่หน้ามัน
ตอนนี้ลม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 
ตีท้ายทอยตีท้ายทอยตีท้ายทอย มองหน้าเท่เหรอ
แม่คุณแม่
ทุกคนผมตายไม่ได้ผมมีหนึ่งชีวิตได้มีหนึ่งชีวิตโอเคทุกคน
โอเค
ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนทุกคนครับผมปวดห้องน้ำฮะจะเข้าบ้านก่อน ฮึบโหแต่สิ่งไม่ได้ไกลเกินเข้าห้องน้ำก่อนฮ
โอเค
ไปเขาแซม
ึบ ไม่ได้ไม่ได้ผมเข้าเดี๋ยวห้องน้ำผมอย่ายุ่งนะนี่ห้องนอนผมนี่ห้องนอนผม ฮึบ อุ้ยกับตายกับตายอย่าเข้ามานะที่นี่ห้องนอนผมอย่านะ
โอเคนี่
มาที่นี่ห้องนอนผมผมจะเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนข้างหน้าครับทุกคนโอ้ยรู้สึกฟินจังเลยอาบน้ำทุกคนครับตดทีนึงได้ไหม โอ้ยผมตดด้วยในบ้าน
เอาได้กิน
เอาได้ยินในนี่เลยเหรอ
เราก็จะต้องแช่อ่างเรียบร้อยละ
มาพี่ก็เจ๊บอกแล้วทุกคนครับเราไปฆ่าท่านต่อทุกคนครับรู้สึกมันจะมาเพิ่มใช่ไหมเกีย ว้าวไอ้ท่านลิงนี่ไงย่า เอาแกไม่ใช่ท่านลิงเหรอเฮียฆ่ามัน
ลิง จะเป็นลิงจักจักต่างหาก
ไอ้ลิงยังรักจริงๆเฮียช่วยด้วยเฮ้ย
อ้าย ก็ยิง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ผมได้การมาเรือนหนึ่ง
โอ๊ย
ออกมาตั้งพี่จะใส่นี่น้องชึบชึบ
โอเค
ชึบ
เราไปช่วยยิง support เรายิง
เอาตาดู
support
พี่ไต่พี่ไต่อยู่มาพี่ไต่อยู่พี่ไต่สลิงอยู่ทุกคนครับปึ๊บอ่อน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 
อะไร
Help
ตายมันตายซะท่านคิดว่าเท่หรอตายครับทุกคนเหลือตัวนึงครับทุกคนเหลือสองสามตัวตรงนี้
โอ้ตัวที่มันอยู่ข้างหลังบ้านน้อง
ชึบชึบ
ตรงบ้านผมสองบ้านผมสองตัว
โอ้ เฮ้ยทุกคนไปตกลาวาตกลาวา
เดี๋ยว
กำลังเสริมกำลังเสริมกำลังเสริม
โอเคโอเคโอเคตายหนึ่งครับ ผมรู้สึกว่าผมเห็นแบบผมเห็นพระจันทร์กับไททันลิงเนี่ยผมคิดถึงในดราก้อนบอลเลยฮะลิงแบบนี้
ชารา
เชดชาราแล้วมีพระจันทร์เต็มดวงพอดีเลยทุก
เอเจ
อีก
คนข้างหลังเรานะฮะ
ตัวคุณเยอะ
มาช่วยชีวิตข้าหน่อย
ก็ต้องพูดกันอยู่กันมา
ตีขามัน
ไอ้
อุ้ยจะตายแล้วเหลือหัวใจเดียว
พี่แซมอยู่ไหน
เฮ้ยผมเจอ ตั้นซอมบี้ไปหนึ่ง
ผมจูอยู่บินอยู่บินอยู่ใช้ผมจะคล่องมากผมจะคล่องมาก
โอเคตาย ตัวเดียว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 ทุกคนตัวเดียวโอเคหมดยัง
เอ้ยหมดแล้วนะพี่แซมหมดแล้ว
หมดแล้วทุกคนโอเคทุกคนจะย้ายนอนกันทุกคนบ้านใครบ้านมันนะ
ไม่ครับไม่นอนครับ
นี่ห้องนอนผมนี่ห้องนอนผมทุกคนครับเราเห็นไททันตัวนึงนะฮะกำลังอยู่หน้าบ้านเราออกไปนี่ห้องนอนผม
นี่ห้องบ้านที่บ้านผม
นี่บ้านผมออกไปคอยอใช่ไหมนะแกมาบ้านฉันคือว่ากลับบ้านไปเลย <laughs> กลับไปเร็ว เดี๋ยว
โอเค
คุณไต่บ้านผมเหรอ คุณไต่บ้านผมเดียวกันเหรอโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปบ้านนอนทุกคนครับทุกคนนอนยังห้องนอนผมอยู่ไหนวะห้องนอนผมอยู่
ใช่เลยแหละ ยัง
นอนแล
ขวานู่นโอ้เค
ว
นี่ห้องนอนผม
นี่ไม่ใช่ โอเคผมนอนแล้วทุกคนนอนยังนอนยังนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วกดนอนเลยทุกคนกดนอนเลยนั่น
แม่งไอ้บ้านผมเจียงเก๊
เตียงเกมคืออะไรนอนไม่ได้อะเตียงพร้อมไงทุกคนหอกฟี่หอกฟี่หอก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 โอเคเช้าแล้วทุกคนครับก็เอาเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์และกด
ใช่ ออกออก
subscribe เพื่อเป็นคนละเป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็เจอใหม่คลิปหน้าว่ามาชมกันว่าคลิปหน้าจะลุ้นกันว่าคลิปหน้ามีคลิปอะไรไปกัน
นะ ของใครอ่ะ
ก๊อปปี้ลาเฟลเจอกันนะทุกคนบ๊ายบาย